สวัสดีและกาทักทายนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่อำนาจเจริญ6ล้อซิ่งทางด้าน YouTube อีกคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานครับพี่น้อง ฝนตกครับงานบ่ได้นะครับเพิ่งสิเริ่มงานเป็นมือแรกนะครับ หน้าการหน้างานก็อยู่หมองเก่านะครับพี่น้อง เป็นการขุดลอกอ่างเก็บน้ำชลประทานหนองช้างใหญ่นะครับ อำเภอเมือง30จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่านะครับพี่น้องโอ้มื้อนี้ แดดออกแล้วครับ หลังจากที่แดดบออกมาหลายมือนะครับฝนตกคู่มือครับ อยู่กับซันนี่ครับมือนี้เป็นซันนี่ SY 1354นะครับเป็นของ ทีมงานชอวัชรินนะครับเป็นรถถักแก่ผมเองนะครับแล้วก็มีรถ115มารวมอีกคันหนึ่งนะครับ115แต่โตนะครับพี่น้องส่วนทางด้านเครื่องนี่เป็น150เทอร์โบนะครับ เป็นรถเสียหน่อยนะครับเสียดำเป็นผู้ขับ <laughs> เป็นลูกชายของทางด้านเสียหน่อยนะครับโชคถาวรนะครับมื้อนี้ได้มาร่วมการร่วมงานนะครับ เหตุงานคู่กันครับกับซันนี่ SY 1354นะครับ โอ้ ทีมงานผมกระจอดหลายมือนะครับตั้งแต่วันที่28นะครับพี่น้อง มือนี้เพิ่งสิได้เริ่มงานเป็นมือแรกนะครับ ฝ่าฝนชลทานก็โอ้ดีครับ ส่วนสนีมือนี้เป็นทั้งด้านเถ่าแก่นะครับเถ่าแก่ครับเองนะครับพี่น้อง โซเฟอร์ล่าว่าสันนะครับ <laughs> จัดเองเลยนะครับ กำลังตักดินใส่ NPR 150นะครับ โยกเครื่อง115ออกนะครับมันบ่แห้งแล้วว่ะ จัด150เทอร์โบซะเลยนะครับโอ้บ่ธรรมดา มาเบิ่งการออกตัวครับ ไปแล้วไปแล้ว เสียงโบหอน แรงจัดครับคันนี้ที่เด็ดในทีมงานครับ <laughs> คันต่อไปครับเป็นมิซูซูเปอร์แคนเตอร์นะครับ150คือกันครับพี่น้อง150เทอร์โบเข้าไปเร็วนะครับ เป็นรถของทางด้านทีมงานชอบวัชรินอีกหนึ่งคันนะครับ
เรียบร้อย
แดดค่อนข้างที่สีฮ้อนพอสมควรครับมื้อนี้ โอ้จอดเป็น10 มือครับ10 กว่ามือนะครับพี่น้องมาหันนี่โอ้จอดจนลืมข้าวครับ จอดจนรถ ลมอ่อนครับพี่น้อง <laughs> จอดจนหญ้าขึ้นล้อรถครับ จอดโดนหลาย เจ้านายทรถมาเสร็จดินที่ไหนเด้อ สู่การสู่งานกันต่อนะครับสำหรับ หลังจากที่ฝนตกมาหลายมือนะครับตกตั้งแต่วันที่28ครับ
เดี๋ยวควบเดือน
จนฮอดมื้อนี้กับวันที่16 17แล้วนะครับ <laughs> โอ้ยจอดจนลืม
เกือบเดือน
หลายๆทีมงานก็จอดที่กันนะครับเพิ่งที่ได้เริ่มงานกันมือสองมือนี่แหละนะครับ แดดกำลังสิออกครับหลังจากที่บ่เห็นแดดมาหลายมือ ส่วนทางนี้เป็นมาร์คที่ครับ ตักดินใส่ ฮิโน่นะครับฮิโน่ FB 117นะครับ โอ้ไปแล้ว ชิวๆ มาครับมาเบิ่งการใส่ดินครับของทีมงานช่อวัชรินทร์นะครับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับ สำหรับซันนี่ SY 1354นะครับ ใส่เป็นเครื่องยนต์อีซูซุนะครับ4สูบเข้ามาเร็วนะครับ ส่วนทางด้านปั๊มนี่เป็นปั๊มคาวาซากิ K7V นะครับพี่น้อง ขุมพลังนะครับ มาเบิ่งการออกตัวครับ ออกตัวนิ่มๆชิวๆครับ รถคันนี้เป็นรถรอบสานะครับพี่น้อง เป็นเฟื่องบืนนะครับ ในบรรดาทีมงานหกล้อของชอวัชรินทร์ครับคันนี้ครับพี่น้องไปคักกมูครับ บืนเป็นบืนครับ ภาพอาจสีสั้นๆแน่เด้อนะครับพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ น้ำก็หลายพอสมควรอยู่ครับพี่น้องฝนตกหลายมือเนาะนะครับตกตั้งแต่วันที่28ครับ ตกคู่มือครับพี่น้อง10 มือ ตกทุกวันนะครับ เป็นอีกหนึ่งขั้นของทีมงานชอวัชรินทร์นะครับเป็นฮีโน่175นะครับคอเกษตร เป็นรถคันผมขับเองนะครับคันนี้ ใส่แหล่งถอยมาใส่ดินไห้นะครับถ่ายคลิปก่อนจะสิขึ้นไป ครับเอาไปเทนะครับพี่น้อง <laughs> เป็นฮีโน่175นะครับ เครซี่บัสไทยแลนด์พูดแล้วหมดธรรมดา ส่วนกระจกหลังเตา บางฟูนี่ เป็นผมสื่อเองนะครับพี่น้อง <laughs> รถโบแตงครับบ่เป็นนะครับ <laughs> มาเบิ่งการใส่ดินครับว่าสิใส่จักตักนะครับพี่น้องสำหรับขอเกษตร ปกติมือผมใส่ขายงานชาวบ้านอยู่ที่เก้าตักนะครับเก้าตักถึง10 ตักกุละนะครับ คันนี้เป็น175เทอร์โบนะครับ เป็นรถห่างแท้ครับพี่น้อง มีหมวกลู่ล่มพร้อมครับสำหรับคันนี้ เป็นรถฮีโน่แท้ออกจากศูนย์ฮีโน่เลยนะครับบ่แม่นรถประกอบนะครับ รถห่างแท้ครับ อ่ะมาเบิ่งการออกตัวของ175นะครับ สบายสบายชิวๆครับ ยังใส่หลายไปทางไหนนะครับพี่น้องทางบดีครับค่อยๆใส่หลายๆขึ้นไปเรื่อยนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สักนี้สักก่อนนะครับพี่น้องเสียดินไปเทซะก่อนนะครับ <laughs> ใครที่เขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อนะครับอำนาจเจริญ6ล้อซิ่งทางด้าน YouTube นะครับพี่น้อง กดไลค์ให้น้ำเนกดแชร์ให้น้ำพร้อมนะครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนนะครับ คลิปหน้ามาพอกันใหม่นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ